สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราไปเที่ยว นครสวรรค์อำเภอแม่วงกันนะคะ ไปชมพระองค์บากกันค่ะ ประวัติของท่านก็มีอยู่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
หลวงพ่อองค์บาก หลวงพ่อองค์บากพระนาม พระมหามาตุลีพุทธัสสะ หมายถึง พระพุทธองค์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มหากตัญญูผู้เป็นแม่ ประทานนามโดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อองค์บาก พุทธศิลป์ศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่ง สร้างจากไฟเบอร์กลาส จากฉากภาพยนตร์เรื่ององค์บากอันโด่งดังไปทั่วโลก ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บริษัทบาแลมยู บริษัทสร้างหนังแห่งสหมงคลฟิล์ม มาติดต่อข้าพเจ้า ที่โกดังลำลูกกาคลองสี่ จังหวัดปทุมธานี ขอสร้างฉากภาพยนตร์เรื่ององค์บาก โดยจะให้ค่าตอบแทน จากการเช่า การสร้างฉาก เก้าสิบ วัน วันละ หนึ่งพัน บาท เป็นเงิน เก้าหมื่น บาท ถ่ายทำภาพยนตร์ สี่สิบห้า วัน วันละ สามพัน บาท วันละ สามพัน บาท เป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เมื่อถ่ายทำแล้วเสร็จ บริษัทบาแลมยู มิต้องการเสียค่าใช้จ่าย ในการรื้อถอน ขนย้ายทิ้ง ในการรื้อถอนฉากภาพยนตร์ ซึ่งจะเป็นเงินหลักหลายแสนบาท จึงขอยกฉากถ้ำและเศียรองค์บาก ให้แก่ข้าพเจ้า เป็นเงิน แทนเป็นเงินค่าตอบแทน ต่อมาฉากในถ้ำ ก็ยังมีการถ่ายทำภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง ข้าพเจ้าได้เงิน มาเป็นทุนในการสร้างพระวิหาร ในเวลาต่อมา ภาพยนตร์เรื่ององค์บากในตอนท้าย ตัวร้ายเห็นพระพุทธรูปใหญ่ เห็นพระพุทธรูปใหญ่สมัยเชียงแสน พอกด้วยปูนห่อหุ้มไว้ เมื่อกระเทาะเปลือกปูนที่หน้าผากซ้ายขององค์พระ เผยให้เห็นเนื้อในองค์เป็นทองคำ จึงกระทำชั่วมิกลัวบาป ตัดเศียรพระด้วยความโลภ ท้ายสุดอนิจจังกรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง ต่อมาวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ข้าพเจ้าได้อัญเชิญพระเศียรหลวงพ่อองค์บาก มาไว้ยังวัดใหม่แม่เรวา เมื่อเข้าวันทอดกฐินในปีนั้น จึงได้ทำการถวายเป็นทางการ หลวงพ่อปัญญายะสะวัฒโก อดีตเจ้าวาดรับถวายและเบิกพระเนตรในครั้งนั้น พระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธา ได้สร้างวิหารชั่วคราว กันแดดลมและฝน บังหลวงพ่อไว้ ข้าพเจ้าอธิษฐานจิตคิดในใจว่า วันหนึ่งวันใด หากข้าพเจ้ามีและร่ำรวยขึ้น จะมาสร้างวิหารถวายแด่องค์หลวงพ่อ องค์บาก อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อก็มิทราบได้ อีก สิบสอง ปีผ่านไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ทำการบวงสรวงทวยเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า อำนวยอวยชัยในการสร้างพระวิหาร เทฐานรากพระวิหารในวันทอดกฐิน สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนั้นเกิดเหตุอัศจรรย์ พระอาทิตย์ทรงกรด ณ บ้านใหม่แม่เรวาแห่งนี้ ข้าพเจ้ามีลูกน้องทำงานก่อสร้างเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะโฟร์แมนเหล็ก นายพรธนาดำสนิท ขันอาสาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการก่อสร้างพระวิหาร ผ่านไปห้าปี ได้อัญเชิญเศียรหลวงพ่อ เข้าประดิษฐิตสถานในพระวิหาร ประสานเข้ากับร่างของหลวงพ่อ ที่ทำขึ้นมาใหม่ ในวันทอดกฐินที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนั้นเอง เกิดปุยเมฆเป็นก้อนเต็มท้องฟ้า พระสุริยาทรงกรดอีกครั้งหนึ่ง คติในการสร้าง เมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงค้นพบสัจธรรมในชีวิต พระอริยสัจสี่ประการ เมื่อพระองค์เสวยวิมุตติสุข เจ็ดทิวาเจ็ดราตรีแล้ว พระองค์ทรง สงน้ำ ดำลงในเนรัญชลา มหานทีใหญ่ เมื่อพระองค์ผุดจากน้ำ เกิดเหตุอัศจรรย์กลีบบัวบงกช โอบล้อมโอบอุ้ง โอบล้อมรอบองค์พระจอมไตร จีวรใสติดประกายด้วยหยดน้ำ กลางแสงเดือน ท่านท้าวสหัสบดีพรหม ทรงเปลี่ยนสังคติเป็นทองคำ องค์พระวิษณุเทพไทย เนรมิตพระวิหารจตุรมุข ถวายแด่องค์จอมมุนี ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การสร้างพระวิหารทาน เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ พระวิหาร เป็นอาคารจตุรมุข จตุรัส จตุรัสอันประเสริฐพระคุณเลิศดีโลกล้ำ เปรียบดังพระอริยสัจสี่ ประกอบด้วยฐานราก ยี่สิบสี่ ฐาน เสาจำนวน สิบหก ต้น เปรียบประดุจ สิบหก ชั้นฟ้า สิบหก ชั้นดิน หลังคาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ทรงกลีบบัวทั้งสี่ทิศ ซ้อนกลีบเป็นสองชั้น ยอดพระวิหารประดิษฐานพระเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ถวายฉัตรสามชั้นเป็นเอกลักษณ์ ศักดิ์ของชาวบ้านประชาชน ภายในพระวิหาร ประดิษฐานหลวงพ่อมหามาตุลีองค์บาก ภายในองค์บรรจุพระพุทธรูปและพระเครื่องเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เบื้องขวาองค์หลวงพ่อทิศตะวันออก ประดิษฐานด้วยพระธรรมจักร จักรแก้ว องค์แทนแห่งพระธรรม ด้านหลังประดิษฐานพระพุทธบาทสี่รอย ซ้อนกันไว้ ด้านซ้ายประดิษฐานองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ยอดอริยสงฆ์แห่งรัตนโกสินทร์ ทางเดินภายนอกรอบอาคาร ลายล้อมเป็นวงกลม ประโยชน์เพื่อการเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สาธุชนผู้เจริญที่มากราบไหว้บูชา หากจะได้บุญกุศล จงเดินจงกรมรอบองค์หลวงพ่อ ในพระวิหารก็กระทำได้ โดยระลึกนึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อีกทั้งยังคาถาว่ากำกับไว้ พระมหามาตุลีพุทธัสสะ องค์บากสักการะ สุขตังมานะพุทธังปูเชมิ ทุกสิ่งสำเร็จสุขด้วยความมานะพยายาม สาธุ สวัสดี